สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน It's Bow กลับมาแล้วกับช่วงกล่องสุ่ม
กรีกเสื้อทีมอะไร ขึ้นต้นด้วยตัวที
ไทยแลนด์ เอาข้างล่างบ้าง
เฮ้ยมือแม่นเกิน
แดงแดง จะมีเชลซีไหมนะ
แดงอีกแล้ว
มีแดงอีกแล้วเฮ้ย ได้ลิเวอร์พูลด้วย อะไรวะ แต่ว่าวันนี้
ไม่มีกล่อง
เราไม่มีกล่องเพราะว่าเรามากับ ทาดา ถุงสุ่มนะคะทุกคน ครั้งแรกเนาะเพราะว่าปกติเราจะทำแค่กล่องสุ่มใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ ของอยู่ในเนี้ยมันใส่กล่องไม่ได้ มันต้องใส่ถุงเท่านั้นเพราะว่ามันจะยับจะมาสุ่มอะไรคะวันนี้
เสื้อกีฬา
เสื้อกีฬาใช่เพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่น้ำหนักขึ้นนะพี่บอมเนาะ ทั้งคู่เลยเพราะว่าโควิดแล้วแบบไปทำงานไม่ได้ต้องอยู่บ้านกักตัวคือกิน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 กันอะน้ำหนักขึ้นจ้าล่าสุดก็เลย ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้า
ใช่
ใส่เสื้อผ้าอื่นไม่ได้เลยนอกจาก
ชุดกีฬา
เสื้อกีฬาอ่ะวันนี้เราก็จะมาทำการแกะถุงสุ่มเสื้อกีฬากันเนาะทั้งหมด10ตัวนะคะทุกคน
ใช่ ใช่ตัว
อันนี้คือเราไม่รู้เลยนะว่าร้านเขาอะ
จากนั้น
จัดอะไรมาให้บ้าง
ของ ชุดของทีมอะไรมาบ้าง
ใช่เราจะมาลุ้นพร้อมๆกันวันนี้ร้านที่เราสั่งสุ่มไปนะคะทุกคนชื่อร้านว่า
ทีบอลช็อป
ทีบอนช็อปโอเค เราจะมาแกะกันเลยนะคะทุกคน
ปรากฏว่ากรีกเสื้อ แย่เลยนะ ว้าวเพียบเพียบ
อ่ะ โอเคตัวแรกนะคะทุกคนเราจะมาทำการเปิดกันดีกว่าเนาะ
เขาให้มาเป็นชั้น เราจะเอาตัวบนสุดมาก่อน
ใช่ ให้โบจับก่อนนะ
ใช่
สลับกันอ่ะโบจับตัว
โบจะรู้ไหมว่าเสื้อตัวนี้เป็นของ สโมสรอะไร นะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ต้องบอกก่อนว่าโบอ่ะเป็นแฟนคลับของลิเวอร์พูลเว้ยทุกคนถ้าเป็นสโมสรอื่นทีมอื่นอย่างเงี้ย
ไม่ต้องบอกก็ได้มั้งเสื้อก็ใส่อยู่
อ่ะ ถ้าเป็นทีมอื่นอย่างเงี้ยโบจะรู้ไหมเพราะโบก็ไม่ค่อยเข้าวงการฟุตบอลเท่าไหร่ อ่ะตัวแรกนะทุกคน
สีขาว
สีขาว
ไนกี้
อะไรวะ
อ่ะ แกะออกมาจากซอง
แกะก่อนอุ้ยแต่ว่าความแพ็กเกจดูดีเนาะ
หันหน้าสิหันหน้า
นี่เขาจะมีซองมาให้แบบนี้ซองซิป
เป็นยี่ห้อไนกี้ฮะ
เป็นของไนกี้นะคะทุกคน เบิ่งก่อนนะ
ไม่รู้จักแน่เลย
นี่
เป็นรูปไก่
เราไม่รู้จัก
รู้จักไหม เป็นทีมชาติ ที่มี หอที่สูงที่สุดไอ้ที่หอที่เขาไปถ่ายรูปกันเยอะ
ฝรั่งเศสเหรอ
ๆใช่
อ๋อ
KFF นี่ไง
เออเออเออ สวยดีนะสีขาวอ่ะ
ทีมชาติฝรั่งเศส
เออเนื้อผ้าดีมากด้วยอ๋อนี่ไงนี่คือธงของฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่
อ๋อโบไม่รู้ไงนี่ไงเห็นว่าไม่รู้แต่ว่าความเนื้อผ้าดีนะ แล้วก็เป็นเสื้อของไนกี้ด้วยก็โอเคอยู่นะ ไซส์อะไรอ่ะ
ไซส์ M เพราะว่าสั่ง
อ๋อ
fix ไซส์ M ไป
ใช่ใช่เพราะว่าร้านเขาจะถามก่อนนะคะทุกคนว่าเสื้อเนี่ยจะให้คะไซส์ไหมหรือว่าจะเอาไซส์เดียวเนาะเออเราก็เลยบอกว่าใส่ไซส์ M ทั้งคู่โบเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบใส่เสื้อ
ทันลูก
รัดรูปเออไม่ชอบใส่เสื้อพอดีตัวเท่าไหร่จะชอบใส่เสื้อโค้งๆหน่อยเออ นั่นแหละอ่ะตัวแรกผ่านไป ของทีมชาติฝรั่งเศสนะคะทุกคน
มาไหม
ตัวต่อไปพี่วอมเป็นคนจับ
แต่ให้โบทายเหมือนเดิม สีขาวอีกแล้วนะฮะสีขาวอีกแล้ว
สีขาวอีกแล้วจ้ะ
ไนกี้อีกแล้วด้วย นะฮะ ทีมอะไร ทีมอะไร อันนี้เป็นทีมสโมสร ของ ทีมสโมสรอังกฤษนะฮะ ทีมอะไร
ใบ
ขึ้นต้นด้วยตัวที
ไทยแลนด์
สโมสรอังกฤษมีไทยแลนด์ด้วยเหรอ
ไม่รู้จักอันนี้ไม่เคยเห็นโบไม่คุ้นตาเลยใช่เหรอ
อันนี้คือท็อตแนมฮอสเปอร์ฮะ
อะไรนะ
อันนี้คือทีมสเปอร์
สเปอร์ อ๋อเออเฟกดีจังเลยอ่ะ อุ้ยเฟกตรงนี้ดีมากเลยแล้วตรงนี้เป็นปักนะทุกคนตรงไนกี้ตรงไอเนี่ยเป็นปักหมดเลยอ่ะเออดีจังเลยอ่ะ
โบน่าจะได้ใส่นะตัวนี้เหมือนมัน M ก็จริงแต่เหมือนมันสั้น
อ่ะผ่านไปตัวที่สามนะคะทุกคนโบจะจับเอาข้างล่างบ้าง
เฮ้ยมือแม่นเกิน
แดงแดง
แม่นเกินเหมือนรู้
ได้ลิเวอร์พูลด้วย
อันนี้คงไม่ต้องถามแล้วมั้ง
โอ้ย
ให้หันเด็กหัน
โอ้ย
ดูดีมากอะเป็นเกรดเลย
ดูดีมากเลยอ่ะทุกคนข้างหลังเป็นเกตด้วยอ่ะ
ข้างหลังจะมีแบบ texture แบบ เป็นแบบ ลายแบบรูระบายอากาศนะฮะ
เออแต่ว่าแบบเนี้ยโบมีแล้วตัวหนึ่ง
แต่ไม่ใช่แบบนี้แต่ไม่ใช่แบบ
แต่ไม่ใช่แบบนี้เฟกเออแต่ว่าเฟกคล้ายๆกันเลยเป็นปักแบบนี้เหมือนกันทุกคน
เกรด player อย่างนี้
อันนี้ก็คงไม่ต้องทายนะว่าต้องเป็นของใคร ลิเวอร์พูลนะจ๊ะ ดูดีอ่ะ
ดีดีมาก
งานดีมากเลยทุกคนอ่ะตัวต่อไปตัวที่สี่อุ้ยเขาได้
อ๋อยังเป็น NB อยู่เพราะว่า มันยังเป็นตัวปีที่แล้วชุดแชมป์
ของปีที่แล้วใช่ไหม
ไม่ ใช่ ว่าตัวล่าสุดจะเป็น
ตัวนี้
ไนกี้แล้ว
เป็นไนกี้แล้วนะจ๊ะ ไม่คิดว่าจะได้ลิเวอร์พูลอ่ะพี่วอมตัวต่อไป
รู้จักไหม
รู้จัก
สโมสร
บาซ่า
อันนี้เสื้อสโมสรนะฮะ
บาซ่าโบก็เป็นเสื้อที่โบชอบเหมือนกันชอบเสื้อเขาอะทุกคนมันสวยดี
ที่ได้มาน่าจะเป็นเกรด player หมดเลยนะฮะดูแบบมีรูระบายอากาศเยอะมาก เนื้อผ้าดี ยูนิเซฟ
สวยดีเนาะ เออเนี่ยโอเคมากเลยอะดูดีมากพวกฝึกเฟกอะไรอย่างเงี้ย เป็นเฟกปักหมดเลยเว้ยทุกคน แล้วก็ผ้าแบบนี้น่าจะใส่สบายเออดูดี อ่ะผ่านไปตัวที่สี่
ตัวที่สี่ อ่ะตัวที่ห้าทีนี้
ต่อไปตัวที่ห้าตาโบ ว่าจะได้ลิเวอร์พูลกี่ตัววันนี้ จะมีเชลซีไหมนะ ปึ๊บ
โอ้
โอ้
รู้จักไหม
อันนี้ของอาร์ไม่รู้จักได้ไงล่ะอาร์เซนอลตัวเบลเลอร์เลย
อันนี้เป็นชุดเหย้าของอาร์เซนอลนะฮะ
โบไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยต้องให้พี่บอมมานั่งแกะเป็นเพื่อน นะจ๊ะ เฮ้ยแต่ว่าดูดีนะ
นั่นเนี่ยมันเกรด player หมดอะดูแบบบางแล้วก็ รูระบายอากาศแบบเพียบเพียบเลย
เพียบๆอุ้ยสวยจังเลยอะเสื้อ
เป็นลายหินอ่อน
ตรงข้างล่างตรงข้างหน้าสวยดีนะ
แล้วมันเป็นแบบ ชายเสื้อของอาร์เซนอลแบบเป็นชายปล่อยนะฮะ
อ่าสวยดีสวยจังเลยอะ
แล้วก็สไตล์ของอาร์เซนอลคือเสื้อรัดรูป
อ่ะต่อไป
ตัวที่ 6มาด้วยธีม
หก
สีแดงอีกแล้วฮะ สีแดงแต่
ของ
แมนยูไนเต็ดนะฮะ
อ๋อของแมนยูนี่ว่า
อันนี้ก็คงไม่ต้องถามว่า โอ้เป็นแมนยูตัวใหม่
ใช่ปะ
แมนยูตัวใหม่เลยครับ
ปีนี้เหรอ
ใช่ ทีมวิวเวอร์ฮะ หน้าอกทีมวิวเวอร์ นี่คือแมนยูตัวใหม่ของ ซีซั่นใหม่เลย
เฮ้ยดีมากถือว่าฟลุกนะทุกคนถือว่าโชคดีแหละเออแต่ว่าเราก็ ไม่ถึงเราถึงโบจะ ไออย่างนี้ถึงโบจะเป็นคนชอบลิเวอร์พูลแต่ว่า ทีมอื่นโบก็ใส่ได้ไงเหมือนแบบเสื้อพี่บอมเนี่ยเชลซีโบก็ใส่อยู่พี่บอมก็ใส่ลิเวอร์พูลอยู่นะคะทุกคนเออเราไม่ได้ fix ว่า เราไม่ใส่อินขนาดนั้นเอออ่ะตัวที่หกผ่านไป
แล้ว เรา เราเน้นสวยฮะ
อันนี้ใครจับพี่บอมจับอ่ะต่อไปโบตัวที่
อันนี้
1 2 3 4 5 6
7
ใช่ตัวที่ 7
จะหมดแล้วเอาตัวบนก็ได้ จะมีเชลซีไหมนะ
แดงอีกแล้ว
มีได้อีกแล้วเฮ้ย
โอ้โห
ของอะไร
อ่ะ
ไม่รู้
ให้ถ่าย เป็นสโมสรเหมือนกัน เป็นสโมสรของเยอรมัน
เหรอ ไม่รู้จัก
อันนี้คือบาเยิร์นมิวนิกฮะ
บาเยิร์นอ๋ออันนี้เขาเขียนบาเยิร์นอยู่
อันนี้ก็เกร
อ๋อ
ด player อีกแล้ว
ก็ผ้าคล้ายๆกับพวกเสื้อไอ้นี่เลยเนาะเป็นผ้ารูระบายอากาศอะใส่สบายดี
เป็นเกรด player
เออแต่สวยดีเห็นไหมทุกคนเนี่ยดูดูดู
เฟกดี
อันนี้เป็นผ้าของ Adidas
อันดิดา
ต่อไปตัวที่8โอ๊ยก็จะหมดแล้วตื่นเต้นพี่บอมตื่นเต้นกว่าอีกเพราะว่าโบได้ลิเวอร์พูลมาแล้ว1ตัว แดงมากมาแดงอีกแล้ว
แดงอีกแล้ว อ่ะ อันนี้เป็นสโมสรของ อังกฤษเหมือนกันนะ เป็นสโมสรของอังกฤษเหมือนกัน ไม่รู้จักหรอก
เออไม่รู้จักจริง
เซาท์แฮมป์ตัน
เคยเห็นแต่ว่าในทีมที่เธอให้เราจัดอะแต่ว่าโบไม่เคยเห็นเสื้อ
เซาท์แฮมป์ตัน ที่แน่เสียใจไม่มีเหมือนจะไม่มีเชลซีแล้ว
อุ้ยมีอันเป็นของเสื้อของอันนี้ของอันเดอร์
เป็น under ของ ยี่ห้อ Under Armour เซาท์แฮมป์ตัน
อุ้ยเสื้อเรามีแต่สีแดงอะ
อ่ะตัวสุดท้าย
ไม่สิ สุดท้ายเหรอ
8
อีก2ตัว
เอาเหรออันนี้ตัวที่8
8ใช่อ่ะตัวที่9นะคะทุกคน พี่บอลไม่ได้เสื้อแน่เลยอะ โอ้ อาร์เซนอลจ้า
เอาได้อาร์เซนอลมา2 ตัว
ได้อาร์เซนอล2ตัว โอ้ เฮ้ยแต่ว่าอาร์เซนอลอันเนี้ยโบเคยเห็นนะโบว่าเสื้อมันสวยดี
อันนี้ เมื่อกี้เสื้อเหย้า ไอ้เสื้อเยือน อันนี้เสื้อเหย้าคือเตะในบ้านจะใส่เสื้อตัวนี้
อุ้ยเป็นแขนตุ๊กตาเหรอ
ไม่เป็นแขนอย่างเงี้ยเพราะว่าอาร์เซนอลมันคอนเซ็ปต์แบบรัดรูปไง
น่ารักดีนะเออเป็นเสื้อใส่สบายดีเนาะ อันนี้เป็น Adidas อ่ะต่อไปเดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนจะให้พี่วอมจับอยากรู้ว่าพี่วอมจะได้เชลซีหรือเปล่านะจ๊ะ
ไม่ได้
ไป ของอะไรอะ แมนเชส แมนยูจ้าสีดำ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นเสื้อ
โอ
นี่
้
เป็นเสื้อปกด้วยซ้ำ
มันเป็นเสื้อโปโลด้วย
อันนี้น่าจะเป็นแบบ เสื้อแฟนบอลนะ
แต่ว่าสวยดีนะทุกคน มันเป็นผ้าแบบว่า ไม่หนาแล้วก็ไม่บางมาก
มีใครสนใจตัวไหน F ต่อใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ
ว่าไป อ่ะโอเคเราก็เปิด ถุงสุ่มเสื้อกีฬาครบทั้งหมด10ตัวแล้วเนาะทุกคนใครเป็นแฟนบอลทีมไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะว่า
ใช่
มีหรือยังเสื้อแบบนี้กันหรือแบบว่า
มีแล้วอะไรประมาณ
เราพูดอะไรผิดอะไรถูกก็คอมเมนต์ได้นะทุกคน
ครับ
แต่ว่ากล่องเนี้ยเราได้สั่งมาทั้งหมดราคาเท่าไหร่วะ10ตัวราคา เท่าไหร่
ประมาณ
550ป่ะราคาประมาณนี้นะคะทุกคน550เป็นเสื้อ10เสื้อบอล10ตัวราคา550
ใช่
ก็โอเคอยู่นะเนาะ ก็
มันโละตอนนี้มันเป็นโปรโมชั่นจริงๆราคามันก็1,000 กว่าบาทแหละ
อืม
แต่อันนี้ทางร้านทำเป็นโปรโมชั่น
อืม
ให้สั่งตอนนี้น่าจะมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเห็นส่งไลน์มาให้ดูอยู่
อ่ะถ้าใครสนใจนะคะทุกคนโบจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้เนาะ ว่าร้านไหนเดี๋ยวใครสนใจก็ไปสั่งได้นะคะเสื้อผ้าสภาพดีเลยไม่หลุดไม่ลุ่ยได้ไม่ลุ่ยแล้วก็เป็นเสื้อที่แบบเฟกดีมากทุกคน
ใช่ เฟกดี แล้วก็เสื้อแบบเนี้ย สุ่มแบบเนี้ย แต่ว่าทางร้านสามารถปักเป็นปักชื่อปักอะไรให้เราได้ แต่ว่าต้องเพิ่มเงิน
ถือว่าคุ้มเนาะพี่รวมเนาะคุ้มมากเลย
ใช่
แล้ว
เราได้เสื้อใส่อีก10ตัว
ใช่เสื้อกีฬาใส่อีก10ตัว คือหลังจากจบคลิปนี้ก็ต้องไปแบ่งสรรปันส่วนกัน <laughs> ใส่ด้วยกันได้ไหม
ใช่ ใส่ได้แหละ
ใส่ด้วยกันแหละ
แต่ ซักอีกเยอะเลยทีเนี้ย
ต้องเอาไปซักก่อนอ่ะจะใส่อ่ะ
ต้อง หาตู้เสื้อผ้าใส่แล้วเนี่ย10ตัว
จริง <laughs> ต้องหาพื้นที่ให้เสื้ออีก10ตัวในตู้เสื้อผ้าโอเคค่ะทุกคนสำหรับถุงสุ่มเสื้อกีฬาของเราวันนี้ก็ คุ้มค่ะคุ้มราคามากๆเวอร์ใครสนใจก็เข้าไปสั่งก็ได้ตามเพจร้านที่โบให้ไว้เลยนะคะทุกคน
ใช่
สำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปก่อนกล่องสุ่มหรือถุงสุ่ม EP หน้าโบจะเอาอะไรมาสุ่มให้ทุกคนดูก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะหรือใครอยากให้สุ่มอะไรก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะทุกคน
ใช่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เสื้อเยอะๆเลย
เยอะแต่เราได้ลิเวอร์พูล
เราไม่ได้เชลซีนะ